เชิญท่านพบกับ เรื่องเล่าผี เล่าเรื่องผี ตอน รถมือสอง รถมือสอง เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ของผู้คนในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ ด้วยเงื่อนไขการออกที่ไม่ยุ่งยาก แต่ใครจะไปรู้ประวัติของรถ แต่ละคันว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ นิพนธ์ ชายหนุ่มอายุ 28 ปี เขาทำงานโรงงาน ในนิคมแถวชลบุรี เงินเดือนไม่มากไม่น้อย แต่ก็พอมีเก็บบ้าง เขาตั้งใจจะหาซื้อรถสักคัน เพราะเพื่อนรุ่นเดียวกัน มันมีกันหมดแล้ว หลังจากหาข้อมูลมาสักพัก ก็เจอรถคันหนึ่ง ในเว็บประกาศขายรถ เงื่อนไขดี ดาวน้อย และก็ผ่อนไม่แรงมาก หลังจากส่งเอกสารให้เต็นท์รถตรวจเช็คแล้ว วันนี้ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ของเต็นท์โทรเข้ามาแจ้ง สวัสดีครับ คุณนิพนธ์ใช่ไหมครับ เสียงปลายสายถาม ใช่ครับ เรื่องรถเหรอครับ เขาตอบและถามต่อ ครับ วันนี้ผมโทรมาแจ้งเรื่องคุณผ่านแล้วนะ เข้ามารับรถได้เลยนะครับ ปลายสายแจ้งผล นิพนธ์ดีใจมาก จึงรีบตอบไปทันที ครับครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปเอารถแต่เช้าเลยนะครับ เช้าวันต่อมา เขาก็ได้รถมาแล้ว เป็นรถเก๋ง4 ประตูของค่ายญี่ปุ่น สีดำสนิท เคลือบแก้วสวยงาม วันนี้ เขาต้องเข้างานกะดึก จึงต้องเอารถมาจอดที่ลานของโรงงาน ตอนจะเดินเข้าโรงงานนั้น เขาเห็นลุงรปภ. ยืนตรวจคนเข้างานอยู่ โดยความสนิท จึงเดินเข้าไปพูดกับแก ลุงแสงครับ ผมฝากรถดูด้วยนะ คันสีดำเพิ่งออกมา เขาพูดแบบกันเองและชี้มือไปที่รถ
ได้ครับคุณนิพนธ์ เดี๋ยวผมจะคอยดูให้
ลุงแสงรับปาก นิพนธ์พยักหน้า ส่งยิ้มให้และเดินเข้าโรงงานไป ตีสอง ความมืดครอบคลุมไปทั่วโรงงาน มีเพียงแสงจากโคมตามเสาไฟ
ถึงเวลาเดินตรวจอีกแล้ว
ลุงแสงพูดกับตัวเอง พร้อมหยิบไฟฉายเดินออกจากป้อม ลุงแสงออกเดินส่องไฟฉายเดินตรวจ รอบๆตัวอาคารโรงงาน จนมาถึงบริเวณลานจอดรถ เสียงหมาหอนโหยหวน ลอยตามลมมาจากที่ไหนสักแห่ง
ไอหมาบ้าเอ้ย มาหอนอะไรตอนนี้วะ บรรยากาศก็น่ากลัวพอแล้วโว้ย
ลุงแสงบ่นพร้อมด่าหมา เสียงคนปิดประตูรถ
ยังไม่ถึงเวลาพักนี่ ใครมาที่รถนะ
ลุงแสงคิดในใจ แล้วก็เดินไปดู พร้อมส่องไฟฉายไปทางเสียงที่ดัง แกเห็นเป็นภาพลางๆอยู่ในรถคันสีดำ
เฮ้ย นั่นมันรถคุณนิพนธ์นี่หว่า
แล้วแกก็เดินเข้าไปดูที่รถ แกส่องไฟฉายเข้าไป ก็เจอผู้หญิงนั่งอยู่ฝั่งคนขับ นั่งก้มหน้า ผมยาวปิดบังใบหน้าไว้ แต่ก็ไม่หันมา
คุณนิพนธ์มีคนมาด้วยก็ไม่แจ้ง รอในรถ เดี๋ยวก็เป็นลมตายพอดี
ลุงแสงแกคิดในใจ แล้วแกก็เดินเข้าไปเคาะกระจกรถฝั่งคนขับ
คุณครับ เข้าไปรอข้างในก็ได้นะ
ลุงแสงพูด หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วหันมาทางลุงแสง ลุงแสงตาเหลือก ปากคอสั่น ขนแขนและเส้นผมลุกชัน เพราะภาพที่แกเห็นนั่น มันไม่ใช่คนแน่ๆ หน้าเน่าเฟะ มีหนอนไต่ยัวเยี้ย ดวงตาหลุดออกมาห้อยนอกเบ้าตา ขาแกหมดแรง ล้มหงายหลัง ไฟฉายหลุดจากมือ ร่างผีนั้นก็ลุกจากที่นั่ง แล้วเดินทะลุประตูรถ ค่อยๆเดินเข้ามาหาแก มึงเอารถกูมาทำไม ผีผู้หญิงพูดน้ำเสียงเกรี้ยวกราด พร้อมยื่นมือชี้มาทางแก ลุงแสงมองร่างนั้น จากนั้นสติของแกก็ดับวูบลง 8 โมงกว่าแล้ว นิพนธ์เลิกงานเดินออกมา เห็นคนจับกลุ่มคุยกันอยู่ จึงเดินเข้าไปฟังด้วย เฮ้ย ได้ยินพวกรปภ.กะเช้ามันพูดกัน ว่าลุงแสงอะแกเป็นลมหมดสติที่ลานจอดรถ ฟื้นขึ้นมาก็พร่ำแต่คำว่า อย่าทำกู อย่าทำกู กูไม่รู้ ตอนนี้พาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ไม่รู้ว่าแกไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า นิพนธ์รู้สึกตกใจและแปลกใจ ลุงแสงแกเป็นคนดีจะไปมีเรื่องกับใครได้ เขาคิดในใจ และก็เดินไปที่รถ เพื่อที่จะขับกลับบ้าน นิพนธ์เขาตื่นมาตอนก่อนเที่ยง วันนี้ไม่ต้องไปทำงานเพราะเป็นวันหยุดของกะเขา นิพนธ์วางแผนจะขับรถเที่ยว เพื่อทดสอบสภาพรถไปในตัว และได้หาของแต่งรถเพิ่มอีกสักหน่อย เวลา 2 ทุ่ม หลังจากขับรถเที่ยวมาทั้งวัน นิพนธ์ก็มาจอดรถชมวิวทะเลที่ชายหาดบางแสน เขาจอดรถตรงที่จอด แล้วลงไปเดินเล่นที่ชายหาด ระหว่างนั้น สายตาเขาก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ตรงม้าหินข้างๆรถของเขา เธอใส่ชุดเดรสสีดำ ผมยาว มองไม่เห็นหน้า เพราะค่อนข้างไกล แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จึงเดินต่อไป สักพักก็เดินกลับมาขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้าน นิพนธ์สตาร์ทรถแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง เขาเหลือบมองกระจกหลัง สายตาเขาก็สะดุดกับภาพผู้หญิงชุดดำคนเดิม นิพนธ์จึงละสายตาจากกระจกแล้วหันไปดู เอ๊ะ ก็ไม่มีใครนี่ สงสัยคงเดินไปแล้วมั้ง เขาคิด เลยตัวเมืองชลบุรีออกมาแล้ว วิวสองข้างทาง เริ่มมีต้นไม้เยอะขึ้น เขาขับรถไม่ได้รีบร้อนอะไร มึงเอารถกูมาทำไม อยู่ดีๆก็มีเสียงดังก้องในรถ นิพนธ์ตกใจสะดุ้ง หันมองไปด้านข้างก็ไม่เห็นอะไร แต่ พอมองกระจกหลังเท่านั้น เขาก็ต้องตกใจสุดขีด ภาพสาวชุดดำ แต่ ใบหน้าเละเทะไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ เขาค่อยๆตั้งสติ หลบสายตา ไม่มองกระจกหลัง เปิดไฟเลี้ยว จอดไหล่ทาง และเปิดไฟฉุกเฉิน รถจอดนิ่งนิพนธ์รีบลงจากรถ แล้วมายืนดูอยู่ห่างๆ ผ่านไปสักพัก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะ หรือเราตาฝาดไปเอง สงสัยเบียร์ที่กินไปตอนเย็น2 ขวดคงจะทำพิษซะแล้ว เขาพูดรำพึงกับตัวเอง และค่อยๆเดินไปที่รถ สายตาสอดส่องดูในรถจนทั่วก็ไม่เห็นมีอะไร จึงตัดสินใจเดินไปเปิดประตูรถ แล้วก็สตาร์ทรถขับไปต่อ เฮ้อ เบียร์แค่ขวด2 ขวด ทำเอาตาหลอนได้อ่อนหัดลงไปเยอะเลยเรา เขาคิดในใจ อยู่ๆก็มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาปะทะจมูกเขา กลิ่นฟุ้งไปทั้งรถ เฮ้ย เผลอทับหมาเน่าตอนไหนวะ นิพนธ์พูดแล้วก็รีบกดกระจกรถลง จังหวะนั้น เขามีความรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรมาโดนแขนตรงข้อศอก มันเย็นยะเยือกและเปียกลื่น เขาใจเต้น หัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอก มือเย็นเฉียบ ขนแขนลุกชัน สายตาค่อยๆเหลือบลงไปมอง หัวเน่าเละเทะมองมาที่เขา เสยะปากส่งเสียงออกมา
มึงเอารถกูมาทำไม
นิพนธ์ส่งเสียงด้วยความกลัวลั่นรถ สายตาจับจ้องที่หัวผี ลืมมองถนนไป จนได้ยินเสียงโคม รถกลิ้งหลายตลบ ก่อนหยุดนิ่งที่ต้นกามปูขนาดใหญ่ เสียงผู้คนอื้ออึง พูดอยู่รอบตัว พร้อมแสงไฟระยิบระยับ สีแดงสีน้ำเงิน และแล้ว สตินิพนธ์ก็ดับวูบลง ที่บ้านพักนิพนธ์1 เดือนต่อมา หลังจากนิพนธ์ออกมาจากโรงพยาบาล แต่ยังคงต้องใส่เฝือกขาอยู่ อาการเขาหนักมากตอนรถมูลนิธิเข้าไปช่วย ส่วนรถพังยับเยิน ยังดีที่เขาทำประกันรถไว้ เลยโชคดีไม่ต้องจ่าย ทั้งค่ารถและค่ารักษา นายตำรวจหนุ่มเดินเข้ามาหาเขา ดูดีขึ้นเยอะเลยนี่วา สมพงษ์เพื่อนสนิทที่เป็นตำรวจมาเยี่ยม เพราะได้มันนี่แหละช่วย เรื่องเลยจบง่ายประกันไม่งอแง เออ ข้าว่า ถ้าเอ็งซ่อมรถเสร็จแล้วอ่ะรีบๆขายไปเหอะ สมพงษ์แนะนำ ทำไมวะ รถยังผ่อนอยู่เลย แล้วใครมันจะมาซื้อ ผมถามอย่างสงสัย รถคันนี้ ประวัติมันไม่ดี เมื่อก่อนนะเคยมีคนตายคารถเพราะอุบัติเหตุ แล้วก็มีคนซื้อไปในราคาซาก เอาไปใช้เงินประกันซ่อมเสร็จแล้วก็ขายให้เต็นท์ ตำรวจหนุ่มตอบพร้อมเล่าประวัติรถ ในที่สุด นิพนธ์ก็ต้องให้รถฟรี ไม่ต้องดาว แต่ต้องเปลี่ยนสัญญาเพื่อให้คนอื่นเอาไปผ่อนต่อ แล้วตอนนี้ รถคันนั้น จะอยู่ที่ใครล่ะ ฮึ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 